สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ เรามาดูราคาทองคำกันนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้หลังจากที่เปิดตลาดมาเนี่ยราคาทองคำก็เริ่มที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ แล้วก็ในช่วงเย็นๆนะคะ ราคาทองคำเนี่ยก็มีการขยับตัวขึ้นเทสบริเวณแนวต้านนะคะ ที่บริเวณ 1,930 เหรียญเป็นจุดสูงสุดของเมื่อวานนี้ที่ราคาทองคำสามารถขึ้นไปได้นะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุบริเวณนี้แนวต้านนี้ไปได้นะคะ ก็โดนแรงเทขายกลับลงมาในช่วงเช้าของวันนี้นะคะ โดยที่ตอนนี้นะคะปัจจัยที่เป็นปัจจัยผลักดันนะคะหรือว่ากดดันราคาทองคำเนี่ยคือตอนนี้สามารถเป็นไปได้ทั้งทางด้านของผลักดันแล้วก็กดดันนะคะ เพราะว่าข่าวที่ออกมาเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะ มีทั้งข่าวออกมาว่าคืบหน้านะคะ แล้วก็มีทั้งข่าวออกมาว่ายังไม่คืบหน้านะคะ ตอนนี้ตัวนี้สามารถที่จะทำให้ราคาทองคำสามารถพลิกไปมาได้นะคะ โดยที่ การพูดคุยกันเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตัวนี้นะคะ คืนก่อนเนี่ยทางด้านของคุณแนนซี่เพโลซีนะคะ ก็มีการพูดคุยกันกว่าเวลากว่า 1 ชั่วโมงนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการพูดคุยก็ยังไม่ได้ข้อตกลงกันนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ล่าสุดมีการพูดคุยกันไป กว่า 48 นาทีนะคะ สรุปแล้วเนี่ยทางด้านของ คุณแนนซี่เพโลซีกับทางด้านของคุณสตีเวนมนูชินเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะตกลงข้อตกลงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้ได้นะคะ แต่ทางด้านของ โฆษกนะคะของคุณแนนซี่เพโลซีเนี่ยได้มีการออกมานะคะ พูดเหมือนกับว่าการเจรจาเมื่อคืนนี้ล่าสุดนะคะ เหมือนจะเริ่มที่จะดีขึ้นนะคะ โดยที่สำนักข่าวใช้คำว่า ใกล้ที่จะวางปากกาเพื่อที่จะเซ็นเอกสารยอมรับกันแล้วนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้านะคะ โดยที่ล่าสุดค่ะข่าวออกมานะคะว่าทางด้าน ของทางด้านพรรคฝ่ายค้านนะคะ จากที่เสนอนะคะ งบประมาณอยู่ที่ 1.8 ล้านล้านนะคะ เมื่อวานนี้ได้มีการเพิ่มงบประมาณขึ้นไปเป็น 1.9 ล้านล้านนะคะ จากที่ทางด้านของคุณแนนซี่เพโลซีขอไว้ที่ 2.2 ล้านล้านนะคะ ตัวเลขเริ่มที่จะมีการขยับเข้ามาใกล้กันนะคะ เราก็หวังว่าการเจรจานะคะ ระหว่างทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นนะคะเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยเวลาเนี่ยเริ่มที่จะมีการบีบเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เหลือเวลาไม่ถึง 2 สัปดาห์ก็จะถึงการเลือกตั้งในวันที่ 3 พฤศจิกายนแล้วนะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะทางด้านของ Goldman Sachs นะคะ ก็ได้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะ โดยเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างที่จะสั่นไปทั้งวงการ ทองแล้วก็ทางด้านของตลาดหุ้นเองนะคะโดยที่ทางด้านของ Goldman Sachs เนี่ยมีการออกมาเปิดเผยค่ะว่ายังมีหลายๆประเด็นนะคะที่ทางด้านของทั้งสองฝ่ายนี้ยังไม่สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะคะโดยเฉพาะในส่วนของจำนวนปริมาณจำนวนเงินตรงนี้ที่จะอนุมัตินะคะแล้วก็ตบท้ายด้วยการที่พูดว่าถึงแม้ว่าคุณเพโลซีนะคะคุณแนนซี่เนี่ยกับคุณสตีเวนมนูชินจะสามารถตกลงกันได้นะคะแต่นะคะทางด้าน ของวุฒิสภาเนี่ยจะผ่านอนุมัติตรงนี้ให้หรือไม่นะคะอันนี้ก็มองว่าขั้นตอนนี้ยังตกลงกันไม่ได้แล้วก็ ขั้นถัดไปเนี่ยก็ยังเป็นก้านใหญ่ที่ขวางอยู่นั่นเองนะคะอันนี้ก็คงต้องรอดูเพราะว่าหลังจากที่ทางด้านของ Goldman Sachs ได้ออกมาพูดเนี่ยก็ทำให้ตลาดหุ้นนะคะมีการพลิกตัวกลับมาติดลบนะคะกว่า 90 จุดเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะแล้วก็ทองคำเนี่ยก็สวิงขึ้นไปนะคะบริเวณ 1,930 เหรียญ แล้วก็โดนแรงเทขายกลับลงมานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราคงต้องติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ คงต้องติดตามเพราะว่าค่อนข้างที่จะออกมาได้ทั้งฝั่งดันฝั่งผลักดันแล้วก็ฝั่งกดดันเลยนะคะคงต้องดูในณขณะนั้นนะคะว่าข่าวเนี่ยออกมาในทางร้ายหรือว่าทางดีนะคะก็อาจจะเป็นจังหวะง่ายๆที่เราหาจังหวะในการลงทุนได้นั่นเองนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องติดตามกันก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะวันศุกร์เนี่ยทางด้านของคุณทรัมป์กับ ผู้แข่งขันนะคะคุณไบเดนเนี่ยจะดีเบตกันรอบที่3นะคะซึ่งก็เริ่มดีเบตกันในช่วงเวลา 8 โมงนะคะถึง 9 โมงครึ่งนะคะอันนี้ก็คงต้องติดตามในช่วงเช้าราคาทองคำอาจจะมีการสวิงตัวเพราะว่าหัวข้อที่จะพูดคุยกันพรุ่งนี้เนี่ยค่อนข้างที่สำคัญแล้วก็นักลงทุนให้จับตามองนั่นเองก็คือในส่วนของการรับมือกับตัวโควิดนะคะอันนี้คือประเด็นที่จะชูขึ้นมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ต้องติดตามด้วยราคาทองคำอาจจะมีการสวิงตัวในช่วงเช้านะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะวันนี้ในส่วนของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะคะมีการประกาศในช่วงเวลาทุ่มครึ่งค่ะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะโดยที่ตัวเลขเดิมประกาศไว้ที่898นะคะคาดการณ์รอบนี้มองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงที่865นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดเนี่ยก็มองลบกับทองคำนะคะ ข้ามไปในช่วงเวลา 3 ทุ่มนะคะเป็นยอดขายบ้านมือ 2 ค่ะตัวเลขเดิมอยู่ที่ 6.0 นะคะคาดการณ์ว่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ 6.2 ค่ะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดก็ยังมองว่าน่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำนะคะเพราะฉะนั้นจับตารอดูในช่วง 2 เวลาที่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะคะเพราะว่าคาดการณ์กันว่าน่าจะลบกับทองก็คงหาจังหวะในการเข้าซื้อได้ง่ายขึ้นนะคะแต่ยังไงก็ตามเราจะไปขอคำแนะนำกันกับอาจารย์ปุ้ยนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคค่ะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่เมื่อคืนราคาทองคำสามารถขึ้นเทสบริเวณแนวต้าน 1,930 เหรียญนะคะแต่ก็ยังไม่ทะลุจุดนี้ไปได้นะคะก็มีแรงขายกลับมาแล้วก็มีการย่อตัวลงมา อีกนะคะวันนี้อาจารย์มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับราคาทองคำบ้างคะ
ครับ เมื่อคืนนี้ก็ดิดตัวได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ว่ายังทรงตัวได้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับในช่วงเช้าเนี่ยมันมีแรงขายออกมานะฮะ ตอนนี้อยู่แถวๆบริเวณ 1,916 เหรียญนะครับ ก็ถือว่าปรับตัวลงได้ค่อนข้างลึกเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย รอบนี้นักทุนอาจจะต้องขยับแนวรับมาแถวๆบริเวณแนวรับ 1,910 เหรียญแล้วก็ 1,905 เหรียญ นะครับ สองแนวนี้นะฮะลองเสี่ยงเข้าซื้อดูนะครับก็คาดว่าน่าจะมี แรงซื้อเก็งกำไรระยะสั้นๆขึ้นมานะครับน่าจะเป็นจุดเด้งกลับขึ้นไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะถ้ามาหลุดต่ำกว่านี้นะครับก็คือ 1,000 หากหลุด 1,900 เหรียญลงมาแล้วเนี่ยนะครับแนะนำว่า ควร stop loss ออกมาก่อนนะครับนะถ้าหลุดต่ำกว่านี้นะครับนะมันดูไม่ค่อยดีนะฮะมันอาจจะลงมาปรับฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็เชื่อว่า ด้วย ปัจจัยของดอลลาร์นะฮะที่มันอ่อนค่าลงเมื่อวานนี้ นะครับมันยังน่าจะยังเป็นปัจจัยหนุนให้ราคาทองคำนั้น สามารถดีดตัวขึ้นได้นะครับแต่ว่าการดีดตัวขึ้นเนี่ยจะได้มากหรือน้อยเนี่ยนะฮะเราคงจะต้องติดตามกันเป็นระยะอีกทีนะครับเพราะว่าในช่วงนี้นะฮะ ทองคำเนี่ย แกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับน่าจะ รอปัจจัยข่าวนะครับซึ่งเราก็คาดเดาว่าน่าจะปัจจัยข่าวในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับที่กำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาอยู่นะครับดังนั้นเนี่ย หากได้ผล มีความชัดเจนนะฮะในเรื่องของการเจรจามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ถ้าผลออกมาแล้วเนี่ยนะฮะก็ น่าจะทำให้ราคาทองคำนั้น มีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็ในช่วงนี้นะฮะในขณะที่ผลมันยังไม่ออกมาเนี่ยนะครับนักลงทุนอาจจะต้องเก็งกำไรภายในกรอบไว้ก่อนนะครับ กรอบแนวรับ 1,910 เหรียญถึง 1,905 เหรียญนะครับโดยมีจุด stop loss 1,900 เหรียญนะครับหากหลุดต่ำกว่า 1,900 เหรียญตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับ ส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านวันนี้อยู่แถวๆบริเวณ 1,928 เหรียญไปจนถึง 1,933 เหรียญ นะครับหากไม่ผ่านเปิดเก็งกำไรขาลงไปนะครับ ในส่วนของทองคำ 96.5 นะครับภาพรวมของทองคำ 96.5 นั้นนะฮะภาพกราฟนี้เป็นราคาปิดของเมื่อคืนวานนะครับก็ รูปแบบกราฟนะฮะราคาก็ยังยืนอยู่เหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางได้นะครับสัญญาณยังมองบวกอยู่นะครับ เส้นค่าเฉลี่ย MACD นะครับราคาสามารถที่จะเคลื่อนตัวอยู่เหนือระดับเส้น zero line นะครับสัญญาณบ่งบอกยังเป็นบวกอยู่นะครับ RSI นะอยู่เหนือระดับ 50 นะครับแต่ว่าสัญญาณของ RSI นั้น บ่งบอกว่าราคาอยู่ในสภาวะที่มีแรงซื้อมากเกินไปนะฮะหรือเรียกว่า overbought นะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมีแรงขายทำกำไรนั้นมีความ ครับดังนั้นหากราคาทองคำ 96.5 เปิดตลาดขึ้นมา อาจจะมีการปรับตัวลดลงนะครับตามราคา spot ของเมืองนอกที่ ลดลงเมื่อช่วงเช้านี้นะครับ และโดยมีกรอบแนวรับนะครับอยู่แถวๆที่บริเวณ 28,220 บาทไปจนถึง 28,150 บาทนะครับอันนี้จะเป็นกรอบแนวรับทองคำ 96.5 นะครับ ในส่วนของ แนวต้านนะครับแนวต้านจะอยู่แถวๆบริเวณ 28,490 บาทไปจนถึง 28,560 บาทนะครับถ้าติดตัวไม่ผ่านแนวต้านนะครับเปิดเป็นกำไรทิศทางขาลงไปเลยนะครับ นะก็คงจะต้องติดตามนะ การเจรจามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นระยะระยะนะครับ ก็หากมีผลเป็นเช่นไรเนี่ยก็น่าจะทำให้ทิศทางของราคาทองคำนั้นมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่วันนี้ก็คงจะต้องเก็งกำไรตามกรอบที่ให้ไว้นะครับเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับในวันพรุ่งนี้เราคงจะต้องมาติดตามทิศทางและก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่อาจารย์มีมุมมองว่าช่วงเช้านี้ราคาทองคำเริ่มมีการปรับตัวลงมาใกล้ที่จะ test บริเวณแนวรับนะคะ โดยที่ทางด้านของ GCAP ให้แนวรับไว้บริเวณ 1,910 เหรียญถึงบริเวณ 1,905 เหรียญนะคะ ถ้าเกิดว่าราคามีการย่อตัวลงมาใกล้บริเวณแนวรับหรือ สามารถที่จะพิจารณา ได้นะคะ โดยมีจุด เอาไว้ที่บริเวณ 1,900 เหรียญถ้วนนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่หลุดจุดนี้ลงไปเนี่ย มองว่าราคาทองคำยังคงสามารถที่จะ rebound ตัวขึ้นไปนะคะ โดยที่ขึ้นไปทำกำไรค่ะบริเวณ 1,938 28 เหรียญถึง 33 เหรียญนะคะ ตรงนี้ก็คือจุดที่สามารถขึ้นไป take กำไรได้นะคะ นักลงทุนสามารถที่จะลงทุนนะคะ ตามกรอบที่ทางด้านของ GCAP ให้ไว้ได้เลยนะคะ ส่วนนักลงทุนท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขาย หรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:50 น.เป็นต้นไปค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ